ไม่จับ ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่จับ เฮ้ย ก็สวัสดีทุกคนเลยครับวันนี้อยู่กับช่องของ PS5 นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ เช้าสดใสวันจันทร์ตื่นแต่เช้า กะจะไปทำงานแต่8 โมง รู้สึกว่าไม่ไหวเป็นไข้ไม่สบายตอนนี้ก็มีอาการเจ็บคออยู่ก็เลยเปลี่ยนเป็นเข้า9 โมงเข้า ปกติไปเลย ก็คือร่างกายไม่ไหวแล้วนั่นเอง ที่หายไปสักพักหนึ่งมันไม่ใช่เพราะอะไรเพราะเราไม่สบาย แล้วก็ที่แปลกใจคือมีกระจกอยู่หน้ารถนั่นเองก็คือโดนจับตอนนี้ยังไม่ไปจ่ายเดี๋ยววันที่1เราจะไปจ่ายเดี๋ยวผมจะทำคลิปเข้าที่สน.ด้วยนะครับผมแต่ว่าคงจะถ่ายข้างในไม่ได้หรอกโน่นไง จอดกันเต็มเลยคืออะไรเนี่ย <laughs> อ๋อจะมีแห่อะไรกันเนี่ย โอ้ ช่วงนี้กันจับก็แต่ละวันเลยเนี่ยหมวกกันน็อกไม่ใส่ตั้งเยอะแต่กลับไม่ไปจับนะจะอ้างว่าเป็นนักเรียนนักเรียนเป็นผู้ใหญ่ไปซื้อของกับข้าวนู่นนั่นไม่ได้หรอกจะมาจับผมคันเดียวไม่ได้นะ อย่านะ ผมจะดู เพราะเนี่ยผมโดนจับเวลาประมาณนี้แหละอะ เงียบกิ๊บ ไร้การ ปฏิบัติหน้าที่ อะไรนะ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆจ่ายใบสั่ง <coughs> ขออภัยในความจามด้วยว่าสบายดี เมื่อกี้เหมือนเห็นเขามาจ่ายอะไรใบสั่งสักอย่างมั้ง จ่ายอะไรอย่าง เฮ้ย มีแห่ตำรวจก็มาจอดจอดคุมปลา เมื่อกี้633อันนี้614แต่ที่เราโดนคือ677นะ ว้าวน้ำ อันตรายนะเนี่ย เลี้ยวมาแล้วเจอน้ำอย่างนี้เนี่ยอันตรายนะ แหกออกได้แหกแต่อย่าล้มล่ะ เนี่ย มาแล้วนะเนี่ย วันนั้นโดนจับวันเสาร์วันนี้วันจันทร์วันปฏิบัติงานนะวันราชการปกติ ดูดิ ไม่เห็นมีจับอะไรเลย โอ้โห ไม่มีเลย นั่นไงดูนั่นมันผมเห็นแล้วอยู่ข้างหน้า ไม่จับนะนั่นไงนั่นไงแม่หมวกขาวอยู่งั้นอ่ะ ไม่จับ ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่จับ
Wow.
เฮ้ย แล้วบอกว่ากวดขันวินัยจราจรได้ยังไงเฮ้ย โอ้โหแต่วันนั้นน่ะผมยอมรับว่าผมไม่ได้ใส่กระจก ผมไม่ใส่กระจกจริงแต่หมวกกันน็อกที่ไม่ใส่อ่ะจอดกันเป็นสิบสิบคันเลยไม่จับกวดขันวินัยจราจรแบบไหนกันเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วอ่ะเฮ้ย คุณเลือกปฏิบัติหรือเปล่า เฮ้ย สร้างเขาหน่อยแล้วเขาจะเขาสิเฮ็ด บ่ใส่บักหลายเลือกจับเอา แล้วแต่ ผมจ่ายใบสั่งเจ็บก็คือจบอะ ผมก็จะ ไม่หัวซาอะไรเหมือนกันอะคุณทำแบบนี้ผมก็ไม่หัวซา ผมมีหลักฐานแล้วว่าคุณเลือกปฏิบัติหน้าที่ไม่เกี่ยวกันครับว่าคุณจะเข้าไปสน.จะเข้าไปอะไรหน้าที่คือหน้าที่ แต่คุณจะบอกว่ามันไม่ได้ตั้งด่านไม่ได้เพราะวันที่ผมโดนจับคุณก็ไม่ได้ตั้งด่านนะครับคุณขับรถมาโบกใส่ผมเลย คุณขับรถมาปุ๊บคุณโบกผมเลยเอาผมเข้าข้างทางเลย แต่คันอื่นนี่ไม่สวมหมวกกันน็อกไม่จับ เนี่ย เยอะแยะ แต่กลับเลือกปฏิบัติอย่างนี้ ก็ มันก็มีเสียงบางเสียงเข้ามาในหูผมนั่นแหละแต่ก็ คิดซะว่า แล้วแต่ละกัน เลือกปฏิบัติ ไปทำงานแล้วเดี๋ยวผมก็ไปจ่ายแล้วก็จบแล้วล่ะวันที่1เดี๋ยวทำคลิป เข้าไปด้วยแต่จะไม่ถามอะไรเรื่องนี้หรอกแต่จะดูเอาให้การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอทำคลิปเนี้ยดูเอาว่า เขาปฏิบัติจริงหรือไม่จริงอย่างที่ผมพูด ไปแล้วครับผมบ๊ายบายกดติดตามผมด้วยนะครับผมดูในคลิปต่อไป